กัดไอ้นี่ แต่พี่แอนเคยเหล็กหลุดปะ
กลืนเลย
ไม่แต่น้องอะ มันเหมือนเคยแต่น้องอะเคยตอนนั้นอะที่แบบมันหลุดอะแต่มันไม่หลุดออกมาได้มันขยับได้แล้วมันก็ห้อยไปห้อยมา
เคยกินไก่แล้วไก่แล้วเหล็กเงี้ย
อิ่มแล้วเหรอ ไม่ได้เอาตัวมาด้วย
พี่แก้วเรียกเลยนะ
เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่
เผ็ดด้วยเหรอ
อร่อย อยากลองเย็นตาโฟอ่ะ
เริ่มลงด้วยพี่แก้ว
ใครสั่งมาเย็นตาโฟบิวเหรอ
พี่บิวกับพี่นัทสั่งมา
นัดกินสองชามใหญ่เหรอ
อยากลองกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะแต่ว่าอิ่มละ
อยู่นิ่งๆแล้วอะ